สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องสาวผู้ไทคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า พอดีอันสั่งปลาซิวจ้า พอดีแม่ค้าเอามาส่งแล้วจ้าพี่น้อง จะให้เบิ่งปลาซิวสวีเดนนำกันเด้อจ้า ประเทศสวีเดนก็มีปลาซิวเด้อจ้า นี่ ปลาซิวสวีเดนจ้า ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือทั้งเบิด สาวผู้ไทซื้อ 12 กิโลเนาะจ้ะเนาะ กิโลละ 35 โครน 3 กิโล 100 นะจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดถุงละ 3 กิโล กิโลนะจ้า สาวผู้ไทสิมาแบ่งเฮ็ดปลาร้า แล้วก็สิเอาไว้หมกกินนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ปลาซิวงามๆ เอามาใหม่ๆ จ้าพี่น้อง ก็เลยมีไอเดียว่าจะลองเฮ็ดปลาร้าเบิ่งจ้าพี่น้อง นี่ปลาซิว นี่จ้าพี่น้อง สาวผู้ไทก็สิเอามาล้างอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ ล้างสะอาดแล้วก็เอาใส่ถุง แล้วก็เอาเข้าตู้แช่แข็งไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ สาวผู้ไทได้ล้างสะอาดแล้วก็ใส่ถุง พอที่ว่าเฮาสิเฮ็ดกินเทื่อนึงซี้นะจ้าพี่น้อง นี่เฮ็ดเป็นถุงไว้แนวนี้เนาะ แล้วก็สิเอาใส่ตู้แข็งไว้จ้าพี่น้อง นี่ล่ะ มันทำความสะอาดง่ายจ้าพี่น้อง มันเป็นปลาซิวเนาะจ้ะเนาะ เฮาล้าง ล้าง ล้าง แล้วก็สะอาด แล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะ แล้วก็ 6 กิโล สาวผู้ไทสิเอาไว้ลองเฮ็ดอันปลาร้าเบิ่งนะจ้าพี่น้อง แล้วก็ 6 กิโลก็สิเอาไว้ถ้าหมกกินเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ล้างสะอาดเป็นโตงามงามพี่น้อง โตก็สวยอยู่จ้า งามคัก จักเพิ่นไปเอาอยู่ไส ไปตักเอาอยู่ไสจ้าพี่น้อง มันสิขึ้นมาแบบหลายเลยจ้า ที่เขาไปตักเอานะ แต่ว่าทรหดอีหลีได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเย็นเนาะ เพื่อเขา ปลานี่มันหลายอีหลีจ้า แต่ว่ามันต้องทนกับความหนาวเย็นเนาะจ้าเนาะ เขาก็มาส่งฮอดบ้านจ้าพี่น้อง ถ้าคิดเป็นเงินบาทเฮากะ 12 กิโล 400 โครนเนาะจ้ะเนาะ เป็นเงินบาทเฮากะประมาณ 1,000 กว่าบาทจ้าพี่น้อง 12 กิโลกะ 1,000 กว่าบาทนี่ล่ะจ้า กะพอซื้อกินจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอามาส่งฮอดหม่องเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเพิ่นไปตักเอากะถึงว่ามันตักได้ไว แต่ว่าน้ำมันหนาวมันเย็นนะนะจ้าพี่น้อง นี่จ้า สาวผู้ไทกะต้มไอ้น้ำจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ให้มันเดือดซะก่อนจ้า เฮาสิหมกหม้อปลาซิวเนาะจ้าเนาะ นี่ ปลาซิวของเฮากะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เฮากะใส่ ตำตะไคร้ ใส่อันพริกแห้งจ้า แล้วกะผักขะแยงเนาะ หมกใส่ผักขะแยงจ้าพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูรส ใส่เกลือจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า แล้วก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ แล้วก็จะเอาไปหมกจ้า จะหมกหม้อเนาะจ้าเนาะ นี่น้ำกะเดือดแล้วจ้าพี่น้อง ต้องให้น้ำเดือดคักๆ เด้อจ้า เฮาจั่งเอาปลาลงเนาะ มันจั่งบ่คาวจ้าพี่น้อง นี่ สาวผู้ไทก็คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แล้วก็เฮากะสิเอาลงหม้อเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ คลุกเคล้าเข้าเรียบร้อยแล้วจ้า ปลากะล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เฮากะหมักเกลือไว้หน่อยนึงแน่แล้วจ้าพี่น้อง นี่กะสิหมักเกลือเพิ่มเนาะจ้าเนาะ นี่ เกลือต้องเอาเป็นเม็ดแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ เป็นเม็ดแบบนี้มันจั่งเข้มแฮง เฮากะเทเกลือลงไปเลยจ้าพี่น้อง เทลงไป ต้องใส่เกลือหลายๆ เด้อจ้า ปลาจั่งสิบ่เปื่อยเนาะ นี่จ้า กะสิคลุกเคล้าเข้ากันเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ กะสิลองเฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้อง กะเคยเฮ็ดอยู่ดอกหลายปีที่แล้วเนาะจ้าเนาะ ให้เพิ่นถึงเกลือเนาะจ้าเนาะ ปลาจั่งสิบ่เปื่อยบ่เน่าเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้อง แต่ว่าต้องใส่เกลือให้พอเนาะ ปลาเฮาจั่งสิบ่เน่าเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ สาวผู้ไทกะสิคลุกเคล้าให้ปลากับเกลือเข้ากันเนาะจ้าเนาะ หมักแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮากะใส่โกดโหลไว้เนาะจ้าเนาะ ได้ทั้งเบิดสองโกดโหลใหญ่กับสามโกดโหลน้อยจ้าพี่น้อง แล้วก็รอประมาณ 6 เดือนเนาะจ้าเนาะ สาวผู้ไทก็สิเอามาแปงเนาะจ้าบัดนี้ แล้วก็แปงแล้วก็รอประมาณอีก 4 เดือนเป็นปีหนึ่งเนาะ จั่งสิกินน่ะนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจั่งถ้าติดตามเบิ่งนำกันเด้อ อีปีหนึ่งเนาะจ้าเนาะ หลังจากเบิ่งอันปลาซิวแล้วก็มาเบิ่งอันสาวผู้ไทเพาะไอ้ดอกดาวเรืองจ้าพี่น้อง นี่กำลังออกแล้วจ้า ตอนนี้เฮาก็เตรียมอันเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเนาะ ดอกไม้ไว้ทางในจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ไอ้ต้นคืนช่ายฝรั่งจ้าพี่น้อง เพาะเมื่อวานนี้ อันนี้เมล็ดพันธุ์โหระพา แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักอีตู่จ้า นี่กำลังแตะขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ สองกระถางนี่ก็จะเป็นดอกไม้จ้า เบ้ดอกไม้ เพิ่งเพาะไปเมื่อวานนี้เนาะจ้ะเนาะ เบ้ดอกดาวเรือง แล้วก็อันนี้ก็ดอกไม้ที่ว่าอยู่ตามภูเขาไอ้เชียงใหม่นะจ้ะ จักชื่อดอกหยังดอก สาวผู้ไทก็จำบ่ได้เนาะ นี่ล่ะจ้ะ ปีนี้ว่าสิปลูกดอกไม้หลายๆ จ้ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งผักที่สาวผู้ไทเพาะไว้เนาะจ้ะเนาะ เกิดแล้วจ้าพี่น้อง ผักหอมป้อมกับไอ้ผักกาดหินจ้า ปลูกในอันบ้านพลาสติกไว้จ้าพี่น้อง โอ้ย แตะดีอยู่จ้า นี่ เริ่มแตะแล้วจ้าพี่น้อง ผักกาดหินเนาะ ปลูก ช่วงนี้มันปลูกทางนอกยังบ่ทันได้จ้า เพราะว่ามันติดลบตอนกลางคืนเนาะจ้าเนาะ อากาศยังเย็นอยู่นะจ้าพี่น้อง นี่ ผักกาดหินกับไอ้ผักหอมป้อม หรือว่าผักชีไทยเนาะจ้าเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้เกิดจ้า ผักหอมป้อมเนาะ แต่ว่าผักกาดหินนี่ แตะดีๆ ออกดีๆ จ้า ผักหอมป้อมกำลังออก กำลังแตะออกจ้า นี่นะ พอดีอันมันใหญ่แล้วเนาะ เฮาก็ปลูกทางนอกได้แล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็กินทางในบ้านพลาสติกก่อนเนาะ แล้วก็เฮาก็ปลูกทางนอกบาดนี้ เพราะว่าสาวผู้ไทเพาะผักอีตู่กับโหระพาเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นต้องอยู่ในบ้านพลาสติกเนาะ เพิ่นมักฮ้อนนะจ้ะ แล้วก็ผักบุ้ง ก็พอดีผักสองอย่างนี้ใหญ่เนาะ เก็บกิน เก็บกินเบิดแล้วก็เอาต้นกล้าโหระพากับผักอีตู่กับผักบุ้งเฮามาปลูกทางในแทนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผักกาดหินกับผักหอมป้อมเฮาก็ปลูกทางนอกได้นะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ แตะแล้ว อีกประมาณเดือนก็ได้เก็บกินแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ ต้นกระเทียมป่า ต้นกระเทียมป่าก็ยาวขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง ตัดไปกินแล้วสามเหง้า เฮาบ่ต้องไปเก็บอยู่ป่ามันไกลเนาะจ้ะเนาะ เอามาปลูกไว้อยู่ภายในบริเวณบ้านเฮาเลยจ้ะ มันขึ้นทุกปีจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ขึ้นทุกปี มื้อนี้อากาศดีดี บ่หนาวปานใดจ้ะ กำลังดีเลย มีแดด มีลมนิดๆ จ้ะ บรรยากาศ ต้นหอมเฮาก็ยาวขึ้นสูงแล้วพี่น้อง ยาวขึ้นสูงแล้ว ตัดไปกินแน่แล้วจ้ะ นี่ ยาวสูง อีกประมาณเดือนกว่าๆ กะถึงหน้าฮ้อนแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์สาวผู้ไทคนมุกดาหารสวีเดนนำแน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า